ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่ Channel เช่นเดิมเช่นเคยครับผม ครับวันนี้ เล่น งานสั่งอีกแล้วครับวันนี้ครับ นี่ครับทุก ฟองไปส่งที่รังสิตนะครับเราไปแถวแถวอยู่ นวนครครับตัวนี้ นี่ครับ5 ตันครับ5 ตัน จิบจิบเขาว่าจิบจิบ5 ตัน ครับผม แทงน้ำมันครับพี่น้องแทงน้ำมัน หุ่นเต็มอยู่ แทงน้ำมันหลายพอดีแต่น้ำมันก็คืนดีด้วยก็ อีกฝั่งขาเขา สมุทรปราการครับติดยาวซ่อมถนน มันอย่างนั้นวิบแวบวิบแวบแบบนั้นนะ เป็นอย่างนั้น ไปจับยังเขาอีกก็
อะไรร่วง
นี่ยัง
คนฝรั่ง
เฮ็ดยังล่ะ
ฝรั่งเดินมาบ่ เป็นฝรั่ง
ยังวะ
ฝรั่งเดินขึ้นทางด่วนมา มาถาม
อีไปใส่ตรงนั้นนะ
จับแบกเป้แบกอะไรนะ
วางเป้อยู่เนี่ยนะ นี่แล้วเราชีวิตหลังพวงมาลัยเห็นทุกอย่างเลยซึ่งที่แล้วเนี่ย ตอนนี้ใกล้จะถึงที่จุดหมายปลายทางแล้ว โอ้เนื้อพวงสวรรค์ครับ เนื้อพวงสวรรค์หมด หอย หยาบยางหยาบยางอยู่ คลองหลวงคลองหลวงคลองหลวงแล้วหาเที่ยวตลาดไทยบ่เสีย หาซื้อทุเรียนกินดักหาหกด้วยไปยัง
เบื่อแล้ว
หาเที่ยวตลาดไทยกันนะ ซื้อองุ่น แม่มดมากิน ขายน้ำขายน้ำ โอ้เข้ามา เส้นนี้ที่ไหนรถติดตลอดเลยเนี่ย อย่างไรก็เราเนี่ยโอ้ ไปเสียแวะไปเข้าตลาดไทยแล้ววะเนาะ หากินผลไม้หน่อย ซื้อยกลังก็ถือดีเนาะ เราซื้อตามตลาดนัด แพงเลย วันก่อนไปดูเดินดูตลาด แพงตลาด แยกขายเป็นโล
ไม้จีนทั้งนั้นแหละตอนนี้ฮะ
จีนแล้วนี่กับกิน
จีนนำเข้าผลไม้ เหลืออยู่อย่างเดียวไม่ใช่ของจีนทุเรียน
มันไม่เสียบตัวของไทยเลย
นอกนั้นของจีน
ถึงแล้วครับถึงแล้วเบิ่งไฮไลท์ตึกครับปุ่นโอ้อย่างงามเลย สูงขนาด นี่คือสร้างใหม่แล้วเด้อ ที่ต่างลางเราเดียวปุ๊ โอ้นี่ครับ ผู้ชายขายน้ำ นี่น้ำเล็กน้ำใหญ่มีนะครับจะเอาน้ำมากน้ำน้อยมี <laughs> เรียกว่าผู้ชายขายน้ำ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โอ้รถติดครับดูนะ
เลี้ยวเข้ามันจอดกัน
เบียดกันคอวอดอย่างเลย
มาโรงพยาบาลกันนะ
มาถึงแล้วมาถึงแล้วโรงพยาบาล อะไรนะเสีย
อารุณเวช
มารุนเวชเหรอ โอ้ยจอด ตรงไหนเนาะ
เข้าไปข้างในนู้น จะเข้ารูนี่
ที่ก็แคบแคบ ถึงแล้วถึงแล้ว
ดูนะรถมาปะ
ไป จุบ บรรยากาศ
ลงเคลียร์
พี่บินพี่บินพี่บิน เสร็จเรียบร้อยครับ ปูน150ถุง พูดกัน วิศวะตรวจงาน อันนี้น่าจะ
167
อันนี้น่าจะ3เลนมั้งสามเที่ยว
30 1 2 3 4 5
นี่ชุดหนึ่ง นี่คือเบื้องอย่างครับ เสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้ แล้วก็ข้างนอกพอดี
เอ้า คือไหลได้ล่ะ
<coughs> ไอ้นั่นน่าจะของเขานะมันฟังหน่อยนะ ผมเอาเข้าไป ประมาณ2เที่ยว ครับพักเที่ยง เป็นงานเสร็จแล้วกินก๋วยเตี๋ยวหน่อยนึง
อืมอืมอืม
เบื้องบุญ
อร่อยสุดแบบร้านเนี้ย
แต่อุตยางมาเสียวะ
อืมอืมอืม
ฮะ แซ่บปะ
อืม
นี่ครับ ต้มยำ เล็กพิเศษต้มยำ เนื้อผสมเนื้อ แซ่บป่ะเอา กินให้บ้างนะกินให้บ้างนะ
แซ่บแซ่บ
กินคำยังไงบ้างนะ
รอมันจะหมด
ฮะ
จะหมด
เสร็จแล้วครับภารกิจ กลับบ้านได้ แลนมือเรือเที่ยวกับพ่อแล้วครับ พ่อลายดอกแลนรวย <laughs> โอ้สาว ประตูน้ำบางพระอินทร์ครับรถใต้สะพานนะครับ สาวนักเรียน กลับแล้วขนของกลับแล้วเสร็จแล้ว กลับบ้านได้ โรงเกียร์โรงเกียร์ ไงปะเนี่ยครับโรงเกียร์
เกลือหมากิน เกลือหมาบ่
เกียร์หมา ผมตึกเศร้าครับ โอ้
พวกมีคนอยู่เลยวะ
มีคนอยู่ปะล่ะเนี่ย
จ้ะ โอ้สาวเอ้ยนักศึกษาตัวเนี่ย
สาวผู้สาวผู้สาว สวนดาผู้สาวนะ
โปกสันกันเหรอจ้า
โอ้แซ่สิแล้วสาว
สาวไอ้นี่บ่ธรรมศาสตร์
ปักสด ไอ้ขนมจีนขนมจีนหัวหนึ่ง15 บาท ไอ้ อะไรนะ บักนาว บักนาว15 บาท
ขนมจีนที่หายไปซื้อตะกร้านึงก็ประมาณ20 บาทนะตะกร้านึงอะ
15 บาท
ฮะ
5 บาท20 บาท
ตะกร้าเล็กอะ
เออ
หายได้ต้องบาทตะไทยกิน3
โอ้
คนนะ
ไอ้มะม่วง2 ลูก25 บาท
แล้วมีแต่ของแพงนะของมันนะ
เออ
ก็มีคนซื้อ ก็ต้องมีคนซื้อแหละ
มีก็ซื้อ อย่างว่านะมันอยู่ใกล้บ้านมันก็ไม่ต้องออกไปไกล
ร้านตรงไหนวะโต๊ะเล็กๆอะ จอดให้มันเลย จอดได้อยุเลนเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ปาด เลี้ยวสับหลาบเลยครับ โอ้โห
แฟตบ่
แฟตหรือเปล่าเนี่ย น่าจะแฟตไหมเนี่ย เหลืองๆ เลย เรียงกันเลย สับหลาบเลย สามคัน
ของลัง
นี่นะครับ ความลำบาก ความอยากได้เงินเขาก็เป็นจังซี่นะครับ สู้ชีวิต ชีวิตมันมีวันอด
คนไทย
เออ
ไปดู
รถติดแล้วครับพี่น้อง ปิดเลนซ่อมถนนบ่เนี่ย รถวิบแวบวิบแวบอยู่พุ่นน่ะ
รถตำกันตาย เป็นอย่างงี้ ปิดกี่เลนวะ
จะเลนเดียวบ่ สั้นเนี่ยมาเลนเดียวนะ ปิดเข้าเลนเดียว สองเลนเนาะ
ปิดตรงนู้น
นี่โครงการพันล้านอีกแล้วครับนี่ ครับ สร้างอย่างเราเนี่ย โอ้ แม่เจ้าเว้ย โครงการพันล้าน